อยู่หม่องใดก็บ่คัก หามุมใหม่ก่อน สวัสดีและทักทายเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ ชวนเพื่อนๆมาตัดผักแป้นจ้ะ มื้อนี้อากาศร้อนแต่ว่าก็มีลมเนาะจ้ะ เบิ่งอุณหภูมิ 32 เนาะจ้ะ แต่ก็ร้อนจ้ะ มาฟังเสียงนกเสียงกานำกันเด้อจ้ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาในต่างแดนเนาะจ้ะ ผักชีกำลังเกิดจ้ะเพื่อนๆ หญ้าก็กำลังเกิด ถอนไปแล้วก็เกิด มา มาจ้ะ มาตัดผักแป้น ผักแป้นก็เฮ็ดได้หลายเมนูอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่สิตัดยากแหน่จักหน่อย ปลูกถี่กันโพด ผักหยังหน่อใหญ่ กินได้จ้ะ เป็นยา มียางคล้ายๆผักกระสังบ้านเฮาจ้ะ แต่ผู้เว้าบ่กินเด้อจ้ะ เพราะว่าเขาลื่นรื้อ ลงมือตัดจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีทักทายจากอิตาลีเด้อจ้ะ ตอนก็จะ 11 โมงเช้าแล้วล่ะจ้ะ มีลม เสียงนกขุมนกเขา ปลูกถี่กัน เขาก็บ่สูงบ่งาม ต้นใหญ่แต่ว่าบ่ยาวแหมจ้ะ แตกกอดี ไอ้เรื่องแตกกอน่ะ แตกกอดีจ้ะ แล้วก็ตัดยากเล็กน้อย เขาถี่กัน ผักชีก็มีจ้ะ ผักชีหล่นก็มี ยามเกิดก็เกิดหลายๆ เลยจ้ะ ผักชีกินนำก็บ่ทัน นั่น กรรไกรหนีบมือ มื้อเช้าก็ไปสวนมาจ้ะ ไปสวนทางพู้นมา ไปเก็บมะเขือเนาะจ้ะ ไปเก็บมะเขือ เขือม่วงกับมะเขือเทศ ว่าสิไปตั้งแต่ 6 โมงแล้วจ้ะ ไปปลูกผัก เพราะว่าเพาะผัก จักแม่นผักหยังดอกจ้ะ ต้องลุ้นว่าเป็นผักหยังตอนเขาเจ้าใหญ่อีกจักหน่อยเนาะจ้ะ กว่าสิได้ลงดิน บ่แม่นจะ 2 เดือนอยู่บ่จัก กว่าแปลงจะว่างนะ กว่าแปลงจะว่าง ก็จะได้ไปกลับดิน เทิงหญ้าอีก หญ้างามงามจ้ะ ก็ไปปลูกแปลงที่เฮาเอาผ้าดำคลุมไว้นั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าต้องกลับดิน ต้องลุ้นว่าเป็นผักกาด ผักกาดอีหยังฮะ เอ๊ะ ผักกาดอะไรนะ ที่เอามาเฮ็ดผักดองนะ ผักกาดตีนหมีจ้ะ ผักกาดตีนหมีกับผักบรอกโคลีสีขาวหรือเปล่า โอ้ย ผักแป้นกลายพันธุ์เป็นพันธุ์เตี้ยเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เด้อจ้ะ ใครเอ่ย ขอต้อนรับ โอ้ย ไม่ใช่ สวัสดีจ้า อิมโบร Hello my friend. แนนซี่อ่านชื่อภาษาอังกฤษบ่ออกเด้อจ้ะแต่จำได้อยู่โปรไฟล์นี่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะแวะมาส่งกำลังใจเนาะจ้ะ จำพี่แล้วอันเพิ่นได้อยู่ แต่บ่อันจำชื่อเพิ่นบ่ได้ ภาษาอังกฤษ เพิ่นเฮ็ดกับข้าว ร้านเพิ่นจะเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ แต่อันภาษาอังกฤษอีกคนหนึ่งเพิ่นมาใหม่เนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเพื่อนใหม่ มาเอาผักแป้นไปผัดไทยจ้ะไปเฮ็ดผัดไทยไปคั้นส้ม ไปเฮ็ดขนมกุ้ยช่ายเนาะจ้ะเนาะ ต้นเขาใหญ่อยู่ หรือเขาถมเลิกบ่ ปลูกเลิกไปหรือเปล่า มันเลยเหลือแต่ยอด กรรไกรก็คมๆเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ตัดผักบ่ขาดหนีบมือนี่ ได้เลือดย้อน แต่ก็บ่อยากหนีบเด้อจ้ะ ย้านเลือดอยู่ มีคนย้านเลือดเห็นเลือดบ่ได้ กลัวเลือดกลัวเลือด ตัดรอบสองจ้ะ เพิ่นเอิ้น2 เมตรบ่จ้ะ ตัดรอบสองเมตรที่สองเนาะจ้ะ อันนี้จะตัดไปฝากหมู่เนาะจ้ะเนาะ ขออนุญาตถอดแว่นกันโอ๊ยถอดแว่นก็ โอ๊ยลูกอีแม่ โอ้ยจะได้ฟังเทศน์ บ่จบบ่สิ้นเลยบ่ ฟัง โอ้ยสงสัยอันปลูกอันนั้นแหมจ้ะ ดินถมเขาเจ้าหลายเนาะ เขาเจ้าก็เหมือนต้นเตี้ย แต่สันขุดเอาอยู่ในดิน เอาปุ๋ยมาใส่เอาดินมาถมหลายหลายเทื่อหลายเขาเจ้า อยู่ใต้ดิน ตัดได้เด้อจ้ะฝั่งหนึ่ง เหลืออีกฝั่งหนึ่งแล้วจ้ะ ตัดแปลงฝั่ง แปลงนู้นจ้ะ แปลงติดกัน ตรงที่ว่างๆ เนาะจ้ะ ต้นผักชีเขาไปเกิดอยู่ในเหง้าเขาเจ้า ดอกผักแป้นไปผัดไข่ก็แซ่บจ้ะ แต่ก่อนเอามาปลูกบ่หลายเด้จ้ะ พอดีเขาเจ้าออกดอกเนาะ ก็ปล่อยให้เขาเจ้าออกดอก ดอกเขาเจ้าหล่นบัดนี้ โอ้ย อุ้ยเลยจ้ะ ยามมีบ่อยาก ยามอยากบ่ ยามมีบ่อยากเพิ่นว่า ยามมีบ่อยาก ยามบ่มีอยากกินน่ะนะจ้ะ ตะกี้แฮ่งใจวืดใจวอนเนาะจ้ะ ย้านเขาเจ้าสูญพันธุ์ ยามหิมะมาปีแรกๆ อะนะจ้ะ รู้แล้วบัดนี้ว่าเพิ่นทนหนาว ก็เลยบ่เอา บ่ให้เพิ่นเป็นออกดอก แต่ว่าบ่ให้เพิ่นแก่เนาะจ้ะเนาะ ต้นถี่ หม่องนี้ถี่ต้นก็สิลำน้อย บ่ลำใหญ่ โอ้ย พริกหยวก พริกหวานกำลังเป็นหน่วยดอก นึกว่าตัดต้นบักหุ่ง เที่ยวทุกที่ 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 มันนี่ สวัสดีเด้อจ้ะ มาผักแป้นไปกินจ้ะ ผักแป้นไทยในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ ผักแป้นอิตาลีก็มีคือกันจ้ะ ดอกเขาเจ้าก็งามงาม กอต้นใหญ่ แต่คิดว่าลำเพิ่นคือสิแข็งเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า คุณโซเฟีย สวัสดีค่ะพี่ส้ม สวัสดีทุกเลิฟทุกไลค์เลยจ้า วันก่อนมาหดน้ำ มื้อนี้พามาตัดอันนี้อีกแล้วจ้ะ ตัดผักแป้น ตัดฝั่งทางนั้นเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ ตัดฝั่งทางนี้ก็เลยไล่เอางานส่งเจ้านายจักหน่อยเนาะจ้ะ ยามขยันก็มาดูจ้ะ ยามบ่ขยันก็มาช้า บ่มีฮอดงานไปส่ง มื้ออื่นก็บ่อยู่บ้านจ้ะ พ่อใหญ่ชวนเลาะอีกแล้ว ไปหาหม่องตกปลาว่าซั่น มื้อเช้าไปแวะเอาอันนั้นให้เพิ่น ลองเฮ็ดอันนั้นนะจ้ะ เฮ็ดอาหารบ้านเพิ่นนั่นแหละ แต่ว่าเปลี่ยนจากมันฝรั่งเป็นหมากฟักทองเนาะจ้ะ ใส่ปลากระป๋องไปฝากเพิ่น พ่อใหญ่ลาวกิน หมอบ่ให้เพิ่นกินมันฝรั่งเนาะจ้ะ เพิ่นก็กินฟักทองได้ ก็เลยเปลี่ยนเป็นฟักทองไปให้เพิ่นซิมนะจ้ะ ก็เลยต้มถั่วเขียว ไปฝากย่า ย่าว่าย่าท้องอืด มีแต่ลมว่าซั่น ก็เลยลองต้มไปให้เพิ่นซิมเบิ่งว่า เผ็ดแฮงบ่ ประมาณจั่งซี้นะ ถ้าเผ็ดบ่แฮงก็ซื้อมาต้มกินทุกมื้อ บอกเพิ่น โอ้ย มีดยาก กรรไกรบ่คมจ้ะ ลับมีดบ่เป็นพร้อม พ่อบ้านแฮ่งบ่จับมีดเลยเด้อจ้ะ พ่อบ้านย้านมีด จับแต่มีดอันหั่นสเต็ก หั่นพิซซ่าแหมจ้ะ อีก 5 นาทีก็จะลง รบกวนอีก 5 นาทีเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณลมบนเนาะจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่มาให้กำลังใจย้อนหลังเนาะจ้ะ อากาศมื้อนี้ก็มีลมเนาะจ้ะ ฮ้อนอยู่แต่ก็มีลม เสียงจักจั่น ปีหน้าย้านพาไปหาขุดจักจั่นอยู่ หาขุดไข่จักจั่น ปีนี้บ่ทัน แต่ปีนี้ไปย่างป่าพ้องูเลยคิดย้านๆ เนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนนี่ย่างวืมๆๆ ไปบ่เคยพ้องู ปีนี้ไปพ้องูตื่น ขอเวลาอีก 4 นาทีจ้ะ ขอบคุณพี่สม ขอบคุณภาษาอังกฤษที่ข้างบนสองคนเด้อจ้ะ ขอบคุณคุณโซเฟียเนาะจ้ะ ขอบคุณลมบน อันบ่งามก็ตัดทิ้งเนาะจ้ะ เอาแต่อันงามๆ ตัดทิ้งให้เขาเจ้าปลูกใหม่แหมจ้ะ อุ้ยขอบคุณพี่ส้มจ้ามาช่วยมาสองบ้านสามบ้าน ยกทีมมา ขอบคุณคุณโซเฟียขอบคุณคุณพลอยเด้อจ้ะ พี่ส้มผักอะไรนะผักกะหล่ำพวง เราต้องเอาใบมันทิ้งใช่ไหมคะใบมันทิ้งใช่ไหมคะมันถึงจะเป็นลูกกลมๆน่ะ รู้สึกว่าจะเจอแมลง เต่าทอง รบกวน ยอดหาย ปีแรกจะที่ปลูกผักอะไรนะ กะหล่ำพวง หรือว่ายังไม่ถึงเดือนปลูก เขาชอบหนาวใช่ไหมคะ ผักกะหล่ำพวงเขาชอบหน้าหนาวหรือเขาชอบร้อน ได้เวลาไปแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาก็ออกลูกเองจ้าในช่วงหน้าหนาวกะหล่ำพวง หั่นเอาลูก ลูกข้างในจ้า เดี๋ยวนะ พี่ส้มกับสามีก็ชอบทานจ้าผักกุ้ยช่าย แนนซี่มักปลูกบ่มักกินจ้ะผักกุ้ยช่าย มักปลูกบ่มักกิน อันนี้จะตัดไปฝากน้องอยู่ เอื้อยเพิ่นจะไปยามน้องเพิ่นอยู่อันฝรั่งเศสเนาะจ้ะก็เลยจะตัดไปฝากเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เด้อจ้าแนนซี่ขออนุญาตลงเลยจ้า บ๊ายบายจ้า